สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เรื่องตำนานหรือประวัติพระพุทธสิหิงค์ได้มีท่านผู้เรียบเรียงไว้แล้วหลายท่าน เช่น พระโพธิรังสี ปราชญ์แห่งเมืองเชียงใหม่ ได้เขียนเป็นภาษามคธ ราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และบรรยายเรื่องราว จนมาถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงนิพนธ์ต่อจากพระโพธิรังสี มาจนถึงสมัยหลวงบริบาลบุรีพันธ์ได้เรียบเรียงใหม่เป็นตำนานย่อ และกล่าวข้อวิจารณ์ในทางโบราณคดี ส่วนที่เราได้นำมากล่าวนี้ ได้อ้างถึงตำนานพระพุทธสิหิงค์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ เขียนขึ้นเนื่องด้วย ได้มีการรวบรวมข้อเท็จจริง ที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้น ได้ค้นคว้ามาแล้วเรียบเรียงไว้ให้เป็นตำนาน ที่อ่านง่าย เพื่อความสะดวกและเข้าใจแก่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาทั่วไป พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่กษัตริย์ลังกาได้สร้างขึ้น เมื่อพุทธศักราช เจ็ดร้อย ได้อัญเชิญเข้าสู่ประเทศสยาม ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ฉะนั้นจึงต้องนับว่าพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศสยามอย่างแท้จริง แต่ในเมืองไทย พระพุทธรูปที่ทรงพระนามว่าพระพุทธสิหิงค์นั้นมีอยู่สามองค์ สามแห่ง คือพระพุทธสิหิงค์องค์ที่หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิสูง เก้าสิบหก เซนติเมตร หน้าตักกว้าง หกสิบหก เซนติเมตร หล่อด้วยสำริด ปิดทองคำเปลว พระสรีระได้สัดส่วนและงดงามที่สุด จะหาพระพุทธรูปโบราณในเมืองไทย ที่งดงามและได้สัดส่วนเทียมพระพุทธสิหิงค์องค์นี้มิได้เลย ตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธสิหิงค์องค์นี้เป็นศิลปะสุโขทัย ประดิษฐานในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ กรุงเทพมหานคร พระพุทธสิหิงค์องค์ที่สอง เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ มีความสำคัญคู่กับพระพุทธสิหิงค์ในกรุงเทพ และเมืองนครศรีธรรมราช เป็นพระพุทธรูปที่งดงามมาก องค์นี้ศิลปะเชียงแสน พระพุทธสิหิงค์เชียงใหม่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร หล่อด้วยสำริดปิดทองคำเปลว หน้าตักกว้าง สี่สิบ นิ้ว ศิลปะเชียงแสนรุ่นแรก ปัจจุบันประดิษฐานในวิหารลายคำ วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ พระพุทธสิหิงค์องค์ที่สาม เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนครศรีธรรมราช มีความสำคัญคู่กับพระพุทธสิหิงค์เมืองเชียงใหม่ และกรุงเทพมหานคร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรแบบขนมต้มมีพระพักตร์กลมอมยิ้มพระอุระอวบอ้วนหล่อด้วยสำริดบิดทองหน้าตักกว้างสิบสี่นิ้วสูง สิบหกจุดแปด นิ้วนับเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาแต่โบราณกาลประดิษฐานอยู่ในบุษบกไม้ณหอพระระหว่างศาลกับศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชองค์นี้ศิลปะศรีวิชัย พระพุทธสีหิงค์ทั้งสามองค์สามสมัยสามภาคสร้างในสมัยเดียวกันผู้สร้างคือมหากษัตริย์ลังกาสามพระองค์ทรงสร้างเมื่อปีพุทธศักราชเจ็ดร้อย ตำนานของพระโพธิรังสีกล่าวว่าพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่เจ้าลังกาสามพระองค์ได้รวมพระทัยกันพร้อมด้วยพระอรหันต์ในเกาะลังกาสร้างขึ้นราวพุทธศักราชเจ็ดร้อยโดยหมายจะให้ได้พระพุทธรูปเหมือนองค์พระพุทธเจ้าจริงๆถึงกับตำนานกล่าวว่าพญานาคซึ่งเคยเห็นองค์พระพุทธเจ้ามาแปลงกายให้ดูเป็นตัวอย่าง มาถึงสมัยพ่อขุนรามคำแหง มีพระภิกษุลังกาเข้าสู่สยามประเทศพ่อขุนรามคำแหงได้ทรงทราบกิตติศัพท์เลื่องชื่อว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีพุทธลักษณะที่งดงามพ่อขุนรามคำแหงจึงทรงขอให้พระเจ้าศรีธรรมโศกราชแต่งทูตเชิญพระสารไปขอประทานพระพุทธสิหิงค์จากเจ้ากรุงลังกา เนื่องด้วยว่าเป็นเมืองที่มีการติดต่อสัมพันธ์อยู่กับลังกาอย่างใกล้ชิดซึ่งก็ได้ตามพระราชประสงค์อัญเชิญมาประดิษฐานที่นครศรีธรรมราชจัดงานพิธีสมโภชใหญ่โตเป็นเวลาเจ็ดวันพระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้ให้ช่างท้องถิ่นจำลองไว้บูชาหนึ่งองค์โดยกล่าวไว้ว่าพ่อขุนรามคำแหงเสด็จไปรับพระพุทธสิหิงค์ถึงนครศรีธรรมราชด้วยพระองค์เองแล้วอัญเชิญมาประดิษฐานณกรุงสุโขทัยพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยทุกพระองค์ได้ทรงเคารพบูชาพระพุทธสิหิงค์ตลอดมา พระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่นครศรีธรรมราชนี้มีลักษณะตามแบบสกุลช่างท้องถิ่นเรียกว่าแบบขนมต้มคือมีพระพักตร์กลมอมยิ้มพระอุระอวบอ้วนประทับนั่งในท่าขัดสมาธิเพชร ชายสังฆาสั้นระดับพระถันเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครศรีธรรมราชเป็นพระพุทธรูปที่มีพระรูปและสัดส่วนที่งดงามมาก ครั้งเมื่อได้ตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นทางสุโขทัยอ่อนกำลังลงสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจากกรุงศรีอยุธยาได้สุโขทัยไว้ในอำนาจเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พญาไสลือไทยจากกรุงสุโขทัยถูกลดตำแหน่งเป็นเจ้าประเทศราชลงมาครองพิษณุโลกจึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานไว้ที่พิษณุโลกด้วยเมื่อพญาไสลือไทยสิ้นพระชนม์พระบรมราชาธิราชที่หนึ่งก็ทรงโปรดให้เชิญพระพุทธสิหิงค์โดยมาทางเรือลงมาไว้ที่กรุงศรีอยุธยาเมื่อทางกรุงศรีอยุธยาได้กรุงสุโขทัยไว้ในอำนาจแล้วได้จัดแบ่งการปกครองออกเป็นสองมณฑลคือเมืองตากสวรรคโลกกับพิษณุโลกเป็นมณฑลสองให้เจ้านายในราชวงศ์พระร่วงปกครองพญาทิตถิระผู้ครองกำแพงเพชรนั้นปรากฏว่า ราชบุตรเลี้ยงของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งปรารถนาจะได้พระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานไว้เมืองกำแพงเพชรจึงให้มเหสีผู้เป็นมารดาตนขอพระพุทธรูปองค์หนึ่งและติดสินบนขุนพุทธบาลผู้รักษาพระเลือกพระพุทธสิหิงค์ส่งไป เรื่องมีต่อว่าในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้เองมีพระภิกษุรูปหนึ่งในเมืองกำแพงเพชรปั้นรูปจำลองพระพุทธสิหิงค์ด้วยขี้ผึ้งและนำพระพุทธรูปจำลองนี้ไปเชียงราย เมื่อเจ้ามหาพรหมผู้ครองนครเชียงรายได้เห็นจึงชวนเจ้ากือนาพี่ชายผู้ครองนครเชียงใหม่ยกกองทัพไปกำแพงเพชรและขู่ขอพระพุทธสิหิงค์พญาทิธิระต้องยอมยกพระพุทธสิหิงค์ให้ไปพระพุทธสิหิงค์จึงได้ประดิษฐานอยู่เชียงรายในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด พอถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เชียงใหม่กับเชียงรายเกิดรบกันเชียงรายแพ้เจ้าแสนเมืองมาเจ้านครเชียงใหม่ก็อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานอยู่เชียงใหม่ราวสองร้อยห้าสิบห้าปีเมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตีเมืองเชียงใหม่ได้ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้า โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานไว้ณวัดพระศรีสรรเพชญกรุงศรีอยุธยาครั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าครั้งที่สองเชียงใหม่เป็นพวกพ้องพม่าจึงสามารถอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์กลับไปเชียงใหม่ได้เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ มาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อเชียงใหม่ได้รวมอยู่กับคนไทยแล้วพม่ายกกองทัพมาล้อมเชียงใหม่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถยกกองทัพไปขับไล่กองทัพพม่าพ้นเมืองเชียงใหม่สมเด็จพระกรมพระราชวังบวรจึงได้ทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มากรุงเทพประดิษฐานในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานอยู่จนถึงปัจจุบันโดยในนี้นับว่าพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของสยามประเทศมาตั้งแต่ต้นประวัติการ
ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ